กวเออวเออเออกุมโปเออาเออโอปโกปปอาโออุกเป
แบบ
ทำ
ฝึกหัด
ปะอา
9.3
กอูก
การเลือก
อเอ
เครื่องวัด
กว
ความยาว
ปก
ที่
เอ
เหมาะสม
ปก
เติม
ก
หน่วย
ว
การวัด
อะว
มิล
เป
ลิเมตร
อะเป
เซน
ว
เซน
เจ
ติเมตร
ปป
เมตร
เป
กิ
เอ
โลเมตร
โอเอ
ข้อ 1
โอโอ
ประตู
ปโอ
สูง
โอ
200
กโก
เซน
เก
ติเมตร
กเป
ข้อ 2
ปก
เมล็ด
ปเอ
ข้าวโพด
อป
ยาว
โอ
9
อ
มิล
เป
ลิเมตร
ปเป
ข้อ 3
กก
ตึก
ก
คิง
เอ
พาวเวอร์
ปว
มหา
อา
นคร
อาโอ
สูง
อู
314
กกกป
เมตร
เป
ข้อ 4
ปโอ
คลอง
โอ
กว้าง
ว
5 เมตร
อะเป
ข้อ 5
โอเอ
ฝา
อา
ขวดน้ำ
ปก
ดื่ม
เอ
หนา
อา
8
อา
มิลลิเมตร
ปเอป
ข้อ 6
โอโอ
หนังสือ
กโอ
เรียน
เอ
ยาว
โอ
24
อมก
เซนติเมตร
กกป
ข้อ 7
กก
ระยะ
กเอ
ทาง
ก
จาก
ก
กรุงเทพ
โอเอ็ม
ถึง
โอ
จังหวัด
กว
สงขลา
โอเออโอ
966
ปกป
กิโลเมตร
เอโอ
เมตร
เป
ข้อ 8
ปเป
สะพาน
เอเป
พระราม
เอเอ
9
โอ
ยาว
ก
782
กโอ ปะกำโก
เมตร
เป
ข้อ 9
โปอา
กล่อง
อู
กล่อง
โอ
ทิชชู่
เอโอ
สูง
โอ
8
เป
เซนติเมตร
กะกะเป
ข้อ 10
โอกุม
ระยะ
เอเอ
ทาง
เอ
จาก
ก
จังหวัด
ว
จังหวัด
กว
นคร
เอโอ
สวรรค์
ปะปะ
ถึง
เอ
จังหวัด
กะว
เชียงใหม่
กะปะ เอโอ
449
กะกะ
กิ
เอ
โลเมตร
โอเป
ข้อ 11
โอกโป
กระจก
เอโอ
หนา
เอ
6
อู
มิล
เป
ลิเมตร
เอเป
ข้อ 12
ปกป
ความยาว
ปะก
รอบ
โอ
ท่อระบาย
โอปะปะ
น้ำ
กะ
5 เมตร
ปะปะกะวเอกะ